ครับวิธี <coughs> ใส่กด สูตรโกงเกมนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าเกมนะครับ แล้วกดบวกเพื่อที่จะ stop เกมก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตัว L นะครับตัวนี้ อ่าตัว L นะครับตัว L บนแล้วก็กดปุ่มล่างนะครับ พร้อมตัว R นะครับ ตัวนี้กดลงนะครับ นี่กดพร้อมกันปุ๊บ มันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาโชว์ครับ อ่า เทสลา แล้วก็เข้ามาที่ Edison นะครับ กด A นะครับปึ๊บเข้ามาที่เชอร์ครับ ถ้ามันมี <coughs> ถ้า เครื่องมันใส่สูตรมาแล้วนะครับ เอาอัปโหลดสูตรมาแล้วเนี่ย กดปุ๊บมันก็ได้มีสูตรให้ลงอย่างเงี้ยครับ ของแต่ละเกมนะครับ ถ้ามีนะครับผม แล้วก็เราจะเปิดใช้โหมดตัวไหนแล้วก็กด on เอาอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับผมครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ back ออกกด B บางทีมันก็จะให้เรากด ตัวนี้ออกนะครับ กด L กดล่าง แล้วก็กดตัว R เพื่อออกนะครับผมครับ ประมาณนี้นะครับผมการใส่สูตรโกงเกมครับนี่ครับเลือดเต็มหลอด สวัสดีครับ